สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ที่ร้านช่างดำครับ นี่นะ ช่างดำบุรีรัมย์ คลิปนี้มาอัปเดต โซลาร์เซลล์นะครับของป๋าดำ นี่กำลังทำอะไรอยู่ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ว้า
แรงๆเลย โอ้โห อื้อหือ เดี๋ยว
ในตัวเชื่อมพลังงานแสงอาทิตย์
ใช่ครับผมนี่ครับ อินเวอร์เตอร์ หม้อแปลงเทอร์ลอย ครับผม charger Power เอ็ม อาร์ นะครับผม แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผม นะฮะ ชุดนี้เจ็ดหมื่นกว่าครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดครับผมไม่รวมแผง
นี่เนาะ ไม่รวมแผง
ครับผมนี่ครับเชื่อมให้ดูครับผม
ชุดนี้ครับ
เชื่อมได้เลยครับผมเปิดแอร์ได้สามเครื่องได้เลยครับสบายสบาย ครับอันนี้ที่เชื่อมนี่สิบกว่าแอมป์นะครับเนี่ย สิบสอง สิบสามแอมป์นะครับผม สบายนะครับผมลากยาวไปเลย ครับผม มีอินเวอร์เตอร์ ครับ ขายเป็นเซ็ตนะครับมีหลายชุดนะครับผม
อันนี้ต้องใช้แบบ ใช้กับแผงกี่แผงครับ
ใช้สี่แผงก็ได้หกแผงก็ได้ครับผม
สี่แผง
สองแผงก็ได้สองสี่หก
มีแบตอย่างนี้ใช้กลางคืนได้ไหมครับ
ได้ครับผมใช้กลางวันและกลางคืนด้วย กลางวันก็ได้กลางคืนก็ด้วยนะครับ รันกันยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลยถ้าเปิดแอร์นะครับ
ได้ไปทั้งชุดนี้เลยทั้งตู้นี่เลย
ได้หมดเลยครับผมทั้งชั้นวางเลย
เนี่ยทำชั้นวางให้ด้วยครับ
ครับมีชั้นวางแบบคลาสสิกเนี่ย อินเวอร์เตอร์
เอาไปก็ติดตั้งแผงแล้วก็
เสียบ ครับผม
เสียบลงมา
เสียบแผงได้เลย
อันนี้ไฟออกเลย
ไฟออกเลยเสียบ
ใช้กลางคืนก็ได้
อ่าจากใช้กลางคืนก็ได้นะครับเหมาะสำหรับ
เราต้องมาปรับอะไรไหมครับหรือว่า
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยครับผมพร้อมใช้เลย
อ๋อ จัดการให้เลย
ครับผม
กลางคืนมันก็สลับให้เอง
ไปเสียบอย่างเดียวเลยครับผมจับเสียบจับเสียบเลยอันนี้แล้วมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อืม อืม
โอ้อันนี้ไม่ยุ่งยากเนาะ
อันนี้ไม่ยุ่งยาก
มีแค่เครื่องเดียวเลย
ครับผมเครื่องเดียว อันนี้เป็นเขาเรียกเป็น on grid
On grid
ครับผม อืมไม่ใช่ on grid off grid
Off grid
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย แบตเตอรี่สี่ก้อน โอ้โห ครับผม
ตัวนี้แสน
แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ห้ากิโลวัตต์แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
อันนี้
ไม่รวมแผง
ใช้แทนไฟบ้านได้เลย
อ๋อได้เลยจ้ะครับผมใช้ทั้งบ้านเลย
ไม่ต้องยุ่งกับไฟบ้านเลยเนาะ
ครับผมถ้ามีแอร์หนึ่งตัวแล้วก็ ทั้งบ้านอ่ะ ทั้งบ้านเลยตัวเนี้ยชุดเนี้ยแสนถ้ารวมแผงก็ประมาณแสนไม่เกินแสนห้าหรอก
กลางวันกลางคืนได้
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลย ครับตัวนี้ ประมาณนี้ นี่คืออินเวอร์เตอร์ อืม ครับผิด สนใจก็ทักมานะครับผม พาพาไปดูไอ้นู่น ตัวแปลกตัวแปลก พวกนี้ชุดนอนนา ชุดนอนนา
อ๋ออันนี้
ชุดนอนนา
อัวนี้ก็ทำเป็นแบบชั้นให้ด้วยครับเนี่ย
ชุดนอนนาชั้นวางอืม ชุดนอนนานี่สามหมื่นสามไม่รวมแผง ยกไปเลย ครับผมวันนี้ก็ไปชุดหนึ่งไปโคราชนี่แบตเตอรี่พร้อมแบตเตอรี่เลยครับผม
อันนี้ได้แบตด้วยไหมครับ แบตเตอรี่ด้วยแต่ว่าไม่รวมแผง
ไม่รวมแผง
ชุดนอนนา
ได้หมดแต่ไม่รวมแผง
สามหมื่นสาม
ครับผม อืม
โอ้โห
อันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
หมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับผม
อันนี้ก็ไม่รวมแผง
ไม่รวมแผง
แบตลูกหนึ่ง
หนึ่งโลกครับผมเป็นแบบลิเธียม นะฮะ
เนี่ยได้นี้ดีมากเลยครับไม่ต้องไปหาแบบยุ่งยากเนาะ
แล้วก็ ครับผม ใช่มันติดตั้งง่ายไปก็ยกใส่ได้เลย
เอาไปก็ ยกไปวางได้เลยเนี่ย
ครับผม อืม
เสียบเลย
ครับผม ตัวนี้ก็สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ด
ครับ
อันนี้ได้แบตลูกใหญ่
ได้แบตลูกใหญ่สองลูกเลย อันนี้สองหมื่นสอง
ป้าแล้วถ้าแบบนี้แบบ
นะครับผม
ชุดเล็กอย่างนี้มันใช้ใช้ได้นานไหม
ใช้หนึ่งแผงก็ใช้แล้วแต่เราใช้ทำอะไรใช้พัดลมก็ทั้งคืน
อ๋อ แล้วถ้าแบบนี้ล่ะลูกแบตใหญ่ๆ
พัดลม อันนี้ก็ก็ใช้ได้นานขึ้น ครับผม
ใช้ได้ทั้งคืนไหมครับ
ใช้ทั้งคืนอ่ะอืมพัดลม
พัดลม
ตู้เย็น
อันนี้เปิดแอร์ได้ไหม
เปิดแอร์ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ครับมันเปิดได้แต่ว่ามันกลัวมันจะหมดก่อน
อ๋อ
แอร์เก้าพัน บี ที ยู เปิดได้ อืมแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ออกแบบมาให้ให้ใช้กับแอร์
ครับ
ใช้งานเบาๆ อืมอย่างนี้เปิดได้
ไม่เปิดได้
อย่างนั้นเปิดได้
อันแรกเนาะ
เครื่องนั้นเปิดได้อ่า
แบบนี้เปิดได้สามหมื่นสาม
อ่า ครับ อันนี้เปิดได้ อันนี้เปิดได้แอร์เก้าพัน บี ทียู
เอาแล้วถ้า
สบายมาก
ชุด ชุดประมาณนี้เปิดได้แล้ว
อืม
ชุดใหญ่ล่ะครับที่เป็นแสนล่ะ
มันมันเปิดได้แต่เปิดได้ไม่กี่ชั่วโมง
อ๋อ
อันนั้นเปิดได้ทั้ง ทั้งวันเลยแล้วก็ใช้อย่างอื่นได้ด้วย
ทั้งวันทั้งคืน
ครับทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ใช้ได้หลายอย่าง
พอกลางวันมาก็ชาร์จ
ใช่
อัตโนมัติ
แมน
อ๋อ
อืม
แต่พวกนี้จะ
ประมาณนั้น
แบบไม่นานเนาะ
อืม super box
ใช้ได้ประมาณหนึ่ง
ใช่ super box ใช้แปลงไฟฟ้าไฟไฟ
ชุดบล็อก
ไฟโซลาร์เซลล์มาเป็นมอเตอร์ไฟบ้าน ครับผม
ยังไงครับ
ไปเสียบกับโซลาร์เซลล์แล้วมาขับมอเตอร์ไฟบ้าน
อ๋อ มันเหมือนในอินเวอร์เตอร์ไหม
ใช่เหมือนอันเดียวกันนั่นแหละอืมคืออันอินเวอร์เตอร์นั่นแหละ
เหมือนกันเนาะ เปลี่ยนแปลงมาเป็นไฟบ้าน
ใช่
แล้วใช้กับอะไรได้บ้างครับ
มอเตอร์เน้นมอเตอร์อย่างเดียว
อ๋อมอเตอร์
ครับผม มอเตอร์ทั้ง single phase three phase brushless ได้หมดตัวนี้
มอเตอร์เนาะ เปิดพัดลมอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ
อ่าที่เกี่ยวมอเตอร์ได้หมด
ได้หมด
ใช่ผม ผมได้หมด นู่น
แล้วหุงข้าวล่ะ
หุงข้าวไม่ได้จ้ะเพราะว่าหุงข้าวมันหม้อหุงข้าวมันไม่มีหมดอันนี้ออกมามันจะเป็นสามสาย
ไม่ได้ แล้วมันแปลงออกมาเป็นไฟอะไรครับ เอ ซี หรือว่าดี
เป็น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 เหมือนเป็นเพา
ซี
เป็นเพาเป็น เอ ซี นั่นแหละ
เอ็น เอ ซี
ครับผม เป็น เอ ซี สามสาย
แล้วพวกอุปกรณ์ไฟบ้านก็ใช้ได้เลยไหมครับ
ไม่ได้ครับมอเตอร์อย่างเดียว
ไม่ได้ ต้องมอเตอร์แบบเฉพาะเลยหรือเปล่า
มอเตอร์อย่างเดียวเลยมอเตอร์อะไรก็ได้ได้หมด
อ๋อ
อืม ประมาณนั้น
มอเตอร์
ได้นู่นน้ำพุ ผลงานโซลาร์เซลล์หมด
น้ำดื่มกาแฟหยิบก่อนค่อย
อืม
ยิ้มก่อนค่อยหยิบ
<laughs> นี่ นี่ปั๊มปั๊ม submerse
แล้วถ้าน้ำไม่วิ่งตรงนั้นมัน มัน
นี่พวก on grid อืมอันนี้ก็ off grid แบบทลอยหม้อแปลง มีหลายอย่างให้ดูอืม
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยแบบ
อันนี้บล็อกหม้อแปลง
เอาไว้ทำอะไร
แปลงไฟบ้าน อันนี้เปิดไฟบ้านได้ ใช้กับบ้านอ่ะอืม แบบเปลือยไงแบบเปลือย
แบบเปลือย
เออ
แบบนี้ก็ขายแล้วครับ
ที่เราเออใช่อันนี้สองหมื่นแปด
อ๋อ สองหมื่นแปด
ไม่รวมแผง นี่แบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ใช่
อ๋อมีหลายอย่างครับ
มีหลายอย่างงงอืมงงเลยครับผม
งงเลย
อืม อืม วันนี้ก็มาใหม่ มาใหม่ ซี ที แอล มาใหม่ราคาถูกถูก ถูกเวอร์ถูกเวอร์วางอลังการอืม
ไดโว
อืม อืม อ่า นี่ เยอะแยะ อินเวอร์เตอร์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 
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์เออ อันนี้แปลกมากเลยนี่พามาดูนี่ โอ้เป็นเรื่องใหม่ของใหม่ ผมก็เพิ่งเคยเห็นได้ลองวันนี้แหละ ต่อต่อจากโซลาร์เซลล์เลยสิ
ครับ
ต่อต่อแผงเล็กแผงใหญ่ก็ได้นี่ ต่อกับแผงตั้งแต่สิบสองโวลต์ถึงหกสิบห้าโวลต์ต่อแล้วติดเลยเนี่ยต่อแล้วติดเลย อ่า อ่างาน sideline งานที่มันบ้านเรามืดๆอ่ะแล้วเอาแผงต่อตรงเลย
อ๋อ
อ่า
แบบไม่ต้องรอให้มันมืดเนาะ
ไม่ต้องรอให้มันมืดอืม
เนี่ยกลางวันก็ติดเลย
ครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่า
บาท
ต่อต่อจากแผงโดยตรงเลย
เอาไว้ทำงานแบบกลางวันเนาะ
ทั้งวันนะ นะครับ ว่าพื้นที่เรามืดมืดอ่ะโกดังหรืออะไรเนี่ย
ครับ
ต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ได้เลย
ปกติเราจะเคยเห็นแบบว่าเวลาพระอาทิตย์ลงเนาะ
ใช่
เวลาฟ้าเริ่มมืดแล้วมันจะติดเอง
ใช่อันนี้ไม่
แต่อันนี้มันติดเลย
ติดเลย
ติดตลอดด้วย
เออใช่ใช้กับแผงตรงเลย
แล้วกลางคืนมันจะดับไหมครับ
ดับกลับ
ดับเหรอ
ถ้าไม่มีแดดก็อย่างนี้
อ๋อ
เออพอมีแดดมันก็แม่เนี่ย
อ๋อมันไม่มีแบตในตัว
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ครับ ต่อตรงเลย
ป้าแล้วผมถามตัวนี้หน่อยครับเนี่ยเกี่ยวกับตัวเนี้ย
ได้ครับผม อืม
มันมีให้เลือกหลายแบบอย่างนี้ครับแล้วเวลาลูกค้ามาซื้อเขา
เออ อ่าผมก็งงเหมือนกัน
เขาจะเลือกยังไงอะ
ครับงงงงพากันงงเหมือนกันครับ อืม นี่ <laughs> ว้าเออ
คนขายก็งง
เออคนขายก็งงคนซื้อก็งงนี่พามาดูตัวนี้ไม่งง
โอ้
ไม่งง เนี่ย super box ที่ว่ามาเมื่อกี้ เนี่ยเราใช้ขับปั๊มไฟบ้าน
อ๋อ ตัว super box
เออ super box
ตัวที่ว่าไอเสียบกับมอเตอร์อย่างเดียว
ใช่เนี่ย
อันนี้ขับ
ขับปั๊มไฟบ้าน
สีเหลือง
ได้สีเหลืองไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ อืม เอานั่น อืม
สองร้อยยี่สิบโวลต์
ครับสามเฟส อันนี้สามเฟสอันนี้ single phase
เขาต่อยัง ไงครับมันมีสายสามเส้น
มีสายสามสายนู่น
ออกจากมอเตอร์ก็สามเส้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ออกจากมอเตอร์ไปมอเตอร์สามเส้น
อ๋อ นี่นะ
ใช่
อันนี้ใช้กี่แผงครับ
ใช้ประมาณหกแผง
หกแผง อู้ดูน้ำออกครับ
ครับ ครับ กระจาย
ถ้าไม่ถึงหกมันจะออกไหมครับ
ออกครับผมสี่ก็ออก
อ๋อ
มันก็ออกน้อยกว่า ออกน้อยลง
นี่นะตัวชุดบล็อกที่ว่าใช้กับมอเตอร์อย่างเดียว
ใช่เหมาะสำหรับพวกประปาหมู่บ้านพวกอะไร
เนี่ย
ครับผมมันเป็นไฮบริดด้วยผสมไฟได้ด้วยใช้ไฟบ้านเหยียบใส่แย่ใส่ด้วยก็ได้
อ๋อนี่
ได้ อืม
การต่อก็เดี๋ยว
ครับโอเคสวนทุเรียนสวนอะไรนี่
อ๋อ
เหมาะเลย ที่มีไฟไฟอยู่แล้วอ่ะที่มีไฟบ้านอยู่แล้ว
ครับ เดี๋ยววิธีการต่อก็
ที่มี ไม่ยาก
ที่ร้านแนะนำให้นะครับ
ง่ายมากจับเสียบจับเสียบนี่มาดูนี่
มาเรียนรู้ที่นี่เลย
อืม สองแผง
อันนี้ สองแผง
อ่า สองแผงอันนี้สี่พันแปด อันนู้น
สี่พันแปด
อันนู้นหนึ่งแผง สามพันห้า คำพู
ครับ
อืม พาไปดูแผงถูก ไปดูแผงถูก ถูกเวอร์ห้าร้อยห้าสิบวัตต์กระจกสองด้านสองพันห้า สวย เพื่อนช่างเขาเอาไปติดแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ดูไฟออกเต็มเม็ด อืม เนี่ย ห้าร้อยห้าสิบวัตต์
ห้าร้อยห้าสิบวัตต์
กระจกสองด้าน รับแสงได้สองด้าน
มันเป็นยังไงนะปะ
รับแสงได้สองด้าน
อ๋อ
ด้านนี้เป็นกระจกด้านนี้ก็เป็นกระจกรับแสงได้สองด้าน
แล้วเราจะไปติดตั้งยังไงให้มันรับได้สองด้าน
ก็ติดตั้งเหมือนปกตินั่นแหละ
อ๋อ
อืม ครับ มันป้องกันเรื่องไฟไหม้
ถ้าเราไปไป
พวกไฟไหม้ไฟอะไรเนี่ยนะเออ
เอาฝั่งนี้ขึ้นได้ไหม ไม่เอาฝั่งนี้ขึ้นได้ไหม
ได้แต่ออกน้อยกว่าตอนนี้ออกเยอะกว่า
อ๋อ แล้วเขาทำมามันรับยังไงครับข้างหลัง
ครับผม อ่าก็เผื่อมันแสงสะท้อนจากสังกะสีพวกสันไทยอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
หรือว่ามุมแสงต่างๆที่มันซอดแทรกเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้รับแสงได้ดีขึ้นแล้วก็
อ๋อ มัน
มัน safety เรื่อง
มันดีกว่าตัว ข้างเดียวไหมครับ
มามันมันมันดีกว่ามัน safety กว่า
มันดีกว่าไอตัวที่มีแบบ
ไฟไม่ไหม้ ไฟมันไหม้ไม่ได้ใช่มันติดไม่ติดไฟ
กระจกข้างเดียว
กระจก
อ๋อ ไม่ทำหมายถึงตัวไหนดีกว่าครับ ตัวที่มันเป็นข้างหนึ่งหรือว่าสองข้าง
อ่าตัวนี้เราดีนี่ สองข้างดีกว่า
สองข้างดีกว่า
ใช่
แล้วราคาต่างกันไหมครับ
ราคาต่างกันร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ใช่
โอ้งั้นเลือกเอาแบบนี้ดีกว่านะ
ใช่
แพงแล้วเท่าไหร่ครับตัวนี้
แผงสองพันห้า
สองพันห้า
ห้าร้อยห้าสิบบาทราคาสองพันห้า
แล้วถ้าด้านเดียว
ร้านเดียวก็ประมาณสองพันหกอ้อสองพันสี่
สองพันสี่โอ้โห
ครับผม
แพง อันเนี้ยสองด้านสองพันห้า
ถูกที่สุดใน ถูกที่สุดระดับประเทศเลยตัวนี้
รอบที่แล้วน่าจะประมาณสองพันแปดหรือเปล่า
ใช่รอบที่แล้วสองพันแปดนี่ลดลดลงมา
รอบนี้ลดอีกแล้ว
สองพันห้าครับถ้ามาไทยรอบหนึ่งอาจจะเหลืออยู่สองพันก็ได้ <laughs> นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ก็
มันจะลดอีกไหมครับหรือว่าจะมีเพิ่มไหม
นะ ก็น่าจะนิ่งแล้วเริ่มเริ่มนิ่งแล้วน่าจะนิ่งในต่ำสุดแล้ว
นิ่งแล้ว อ๋อ
น่าจะต่ำสุดแล้ว
สองพันห้า
สองพันห้าร้อยสิบ วัตต์เป็นประวัติศาสตร์ประวัติการประวัติประวัติศาสตร์เลยแล้ว
ของอะไรครับอ่ะ
ของอันนี้ของเอ่อ โซล่าแม็ก
โซล่าแม็ก
ใช่ โซล่าแม็กเลย แบรนด์มันโซล่าแม็ก อืม เห็นเขาว่ามันเป็น
อันนี้ครับ
N-type ด้วยมั้งอืม โซล่าแม็ก สวยครับแผ่นนี้สวยมาก ตั้งแต่ขายแผ่นมามี
สองพันห้าโอ้โห
มีแผ่นเนี้ยสวย
หมื่นหนึ่งได้สี่แผ่น
สวยมาก ครับ เป็น mono half cell mono แล้วก็ half cell คือมันเป็นสองส่วนในในแผ่นเดียวกัน
ครับ
ตัวนี้ สุดยอด อืมนั่นแหละ
แล้วตัวไอ้ ด้านหนึ่งมีไหมครับ
ตัวด้านหนึ่งไม่ไม่มีแล้วตอนนี้หมดหมดครับผม
แต่ว่าจะมีอยู่ใช่ไหมครับ
ก็จะมีอยู่ครับผมแต่ส่วนมากก็จะปรับเป็นสองด้านหมดแล้ว
มีเข้ามาอยู่นะ อ๋อ
ด้านเดียวมันมันมันไม่ค่อยปลอดภัยเรื่องไฟไหม้
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้เป็นมือสอง
อ๋อมือสอง
ครับผม
มือสองก็ขายไหมครับ
มือสองก็มีขายพันห้า
พันห้า ตัวนี้
สามร้อยสี่สิบวัตต์
สามร้อยสี่สิบวัตต์โอ้แผงใหญ่อยู่นะ
อ่า ครับผม
ใหญ่เกือบเท่าตัวห้าร้อยเลยครับ
ใช่ นู่นมาดู
อันนี้อะไรครับเยอะๆเนี่ยลังเนี่ย
ลังกล่องควบคุม กล่องกล่องตู้อะตู้กล่องตู้
อ๋อ
control
อันนี้แกะหรือยัง หรือว่าของใหม่
ของใหม่ครับผม
โอ้
ยังไม่ได้เก็บ
เยอะขนาดนี้เลยนะ
ครับเยอะมาก
โอ้โห
ครับผม มากมายมหาศาล
นี่ครับ
อืม
อ๋อเป็นกล่อง
กล่องเฉยๆ ครับ
นู่นฝั่งนู้นก็มี
นี่มาดูแผ่นแปลก
แผ่นแปลก
มาดู บรรยากาศเราสวยมาก ลูกค้ามาชอบชอบนั่งตรงนี้แหละเย็นดี เย็นดี ครับ
ตัวนี้ป้าน่าจะเปิดร้านอาหาร
ครับ ป่าเปิดอาบนวดดีกว่าครับชัวร์กว่า
เนี่ยมีโต๊ะมีอะไรพร้อมเลยครับ
นี่อ่ะมาดูของแปลก
รถเข็นเหรอ แผงกระดาษเหรอ
แผงเสียน้ำมัน เคยเห็นไหม
ไม่เคยเหมือนฟิวเจอร์บอร์ด
อ่ะมีไฟนะเนี่ยนี่ สองร้อยห้าสิบวัตต์สองพันห้า
test ได้ไหมครับ ลองให้ดูหน่อย
ลองดูได้เดี๋ยวเอาไอ้เอาไอ้หลอดไฟนั้นมาลองให้ดู
โอ้มันไม่หักนะ เนี่ยเหมือนฟิวเจอร์บอร์ดเลยครับ บางๆเองนะ สองร้อยห้าสิบวัตต์
อ่าเดี๋ยวเอา test กับหลอดไฟเนี่ยที่ว่าใช้กับ
ครับ
อ่า
ใช้เฉพาะกลางวัน
ในพวกกลางวัน
วางคู่กันนี้นะ
ดูที่มัน
หมดแสงไฟก็ดับ
ใกล้กัน
ครับผม
จัด
นี่
ติดไหมเนี่ย
ติดแล้วครับ
ครับผม
อ๋อคู่ไปทางอะไรเยอะอ๋อมันตัวคู่ตัวนึงใช่แล้วก็ตัวท้ายโอ้ฝั่งนี้ฝั่งนู้น
นะ
ใช่สายกันไว้ที่ จอยไอ้นั่น ไม่มีอะไรตัวไปกัน
อันนี้ไม่ได้รับแสงเต็มๆนะมันอยู่ในร่มครับอยู่ในร่มตัวนี้
ก็พวกสำหรับปิ๊ก ครับอยู่ในร่ม บางก็ยังติดเพราะว่านี่มันกินไฟน้อย
อ๋อ
ไฟน้อยมากใช้แผงเล็กๆก็ได้แผงประมาณนี้
แผงละเท่าไหร่ครับตัวนี้
สองพันห้า
สองพันห้า
ใช่
สองร้อยห้าสิบวัตต์
ใช่
ตัวนี้เขาจะเอาไปใช้กับพวกอะไรครับ
พวกปิกนิกพวก
แผงแบบนี้
ไปสูบน้ำตามทุ่งนาแล้วแบกง่ายๆอ่ะ
อ๋อ ม้วนได้ไหม
ม้วนได้ครับ
ม้วนได้อยู่
ครับผม ม้วนได้
โอ้โหแบบนี้ก็มีครับ
แบบนี้ก็มี
แต่ไม่ต้องแบบยกแผงใหญ่ๆแบบนี้นะ
ใช่
เนี่ยแบบเราถือแบบแบบนี้ไปเลย
ใช่
ไม่มีแตก
ใช่แล้ว อืม นี่เราก็มัดโชว์ตรงนี้ก็ได้ใช่ปะ โชว์ไปเลยดีกว่า โชว์นั้นไม่ค่อยมีคน ไม่ค่อยมีคนดูโชว์แม่มตรงนี้แหละ ต่อตรงนะ เป็นไงแปลกไหม
แปลก
อ่า
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนี่แหละ
มันไม่แตกหรอปะน่าจะทนอยู่เนาะ
เป็นบุญตา
แต่มัน
ต้นนี่นะอ่า
มันไม่แตกอ่ะ
สูบน้ำได้เลย
มันไม่ใช่กระจก
เวลาเรา เวลาเราไปทุ่งนาเราก็ถือไปเบาๆผู้หญิงถือได้เหมือนกันเถอะ ครับผม
ครับ
ประมาณเนี้ย โซลาร์เซลล์นู่นเยอะแยะเลย
อ๋ออยู่หน้าถนนเนาะ
ประมาณนี้ ใช่
อยู่ฝั่งถนนครับที่มันเป็นยังไม่ได้แกะนะ
นู่น ประมาณนั้น
แบบมันลงเยอะมาก
โอ้ เยอะแยะเลย เออ
โอเคใครสนใจก็ติดต่อทางไหนครับ
อยาก ครับติดต่อมาทาง Facebook ร้านช่างดำบุรีรัมย์
โทรได้ไหมครับ
โทรก็โทรมามันไม่ค่อยติด ไม่ค่อยมีคนเวลารับ
ก็โทรได้
ต้องขออภัยโทรได้แต่มันไม่ไม่ค่อยมีเวลารับเท่าไหร่
ครับ หรือว่าอยากจะมาดูด้วยตัวเอง
อยากมาดูก็จะแนะนำให้มาดูเลยเพราะว่ามีของเยอะ
จับ จี พี เอส มาเลย
จับ จี พี เอส มาที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์ จับ จี พี เอส มาที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์ search ใน Google เลยร้านช่างดำบุรีรัมย์
ครับผม โอเค สนใจก็ตามนี้ครับ
มีสอบถามได้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับผม ขอให้มีความสุขทางเพศครับจุ๊บจุ๊บ
ครับ